องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน
กราบนมัสการหลวงพี่ และขอสวัสดีผู้ชมรายการทุกท่าน หลวงพี่ครับ อยากทราบว่าในพระพุทธศาสนา เคยมีการประชุมสงฆ์หมู่ใหญ่จำนวนมากๆหรือไม่ เหตุการณ์เป็นอย่างไรครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตซึ่งเกิดขึ้นในวันมาฆบูชานั่นเอง วันมาฆบูชาวันเพ็ญเดือนสามเกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นสี่อย่างในวันเดียวกัน
อยากทราบว่าเหตุการณ์สำคัญ10ประการนั้นมีอะไรบ้างครับ
เหตุการณ์ที่เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตคือ 1. พระภิกษุ 1,250 รูปมาประชุมกันที่วัดเวฬุวันโดยไม่ได้นัดหมาย 2. ท่านเหล่านั้นล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือพระพุทธเจ้าบวชให้เองทั้งหมด 3. ท่านเหล่านั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ 4. วันนั้นเป็นวันพระเจ้าเสวยโลกมาฆะตรงกับวันเพ็ญเดือนสาม
หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงอะไรอีกไหมครับ
พระพุทธเจ้าทรงเห็นเหตุการณ์ทั้งสี่อย่างเกิดขึ้นในวันนั้น จึงเห็นเป็นโอกาสเหมาะจึงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในวันนั้น โอวาทปาติโมกข์กล่าวถึงเรื่องสำคัญสรุปได้เป็น4ประเด็นคือ 1. กล่าวถึงอุดมการณ์ของพระพุทธศาสนาคือพระนิพพาน 2. กล่าวถึงหลักการทั่วไปคือไม่ทำ 3. กล่าวถึงลักษณะของผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนาคือจะต้องมีความเป็นอยู่เรียบง่าย ไม่เห็นแก่กิน อาศัยอยู่ในสถานที่สงัด ฝึกจิตอยู่เสมอ 4. กล่าวถึงเทคนิควิธีการเผยแผ่ศาสนาคือ ไม่ว่าร้ายผู้อื่น ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ใช้สันติวิธีในการเผยแผ่ศาสนา ทั้งหมดนี้คือเหตุการณ์การประชุมสงฆ์จำนวนมากที่สุดในพระพุทธศาสนา และเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งทางพระพุทธศาสนาคือวันมาฆบูชานั่นเอง
ขอขอบพระคุณผู้ชมรายการทุกท่าน เวลาของรายการได้หมดลงไปแล้ว อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube และติดตามรายการของเรา วันนี้ขอนำรายการจากท่านไปก่อน สวัสดีครับ
กะเลดมา น บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว